เพียงแต่ราษฎร์รู้จักการจดบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวัน เมื่อถึงสิ้นเดือนก็นำรายรับรายจ่ายนั้นมาหักลบกันครั้งหนึ่ง หากทำเช่นนั้นซ้ำกันทุกเดือน ผู้จดบันทึกก็จะสามารถรู้ความเป็นไปในครอบครัวได้อย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังสามารถรู้ที่มาที่ไปของเงินทองของตนได้อย่างแท้จริง สามารถรู้ได้ว่าอาชีพที่ตนทำอยู่สร้างกำไรให้ตนจริงหรือไม่ หรือมีค่าใช้จ่ายใดที่มากเกินไป ที่ควรต้องปรับปรุงให้ลดน้อยลง เพื่อให้มีกำไรมากขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ สามารถรู้ได้ว่า ควรจะขยายหรือลดขนาดงานของตนในอนาคต ซึ่งก็หมายความว่า คนที่รู้วิชาบัญชีแม้เพียงง่ายๆ ก็จะสามารถนำพาชีวิตครอบครัวให้ก้าวไปในอนาคตได้อย่างมั่นคง ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการนำบัญชีมาใช้ขับเคลื่อนและติดอาวุธทางปัญญา เพื่อดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้น้อมนำพระราชดำรัสและความรู้ด้านบัญชี มาต่อยอดสร้างการเรียนรู้ให้เกษตรกรและบุคคลทั่วไป ได้พัฒนาขีดความสามารถ ทำบัญชีได้ ใช้บัญชีเป็น และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูบัญชีอาสา ได้พัฒนาสู่การเป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ถ้าทำ 1 ไร่ เขาบอกว่าได้ 5,000 มี 100 ไร่ เราก็ต้องได้ 500,000 ความจริงชีวิตมันไม่ใช่อะ เพราะทุกคนไม่เคยบอกเราว่า ไอ้รายได้ 500,000 น่ะ มันเคยมีรายจ่ายไหม แล้วพอจดบัญชีปุ๊บ เรารู้เลยว่ารายจ่ายเราต้องใช้เท่าไหร่ ถ้าเรามีรายได้เท่านี้ พอหรือยัง คำนี้ที่เรารู้สึกว่า อ๋อ เมื่อรู้สึกพอ มันเริ่มพอเพียง เครือข่ายจะอยู่ได้มันต้องมีการระดมทุน การออม แต่ที่สำคัญที่สุดเราบอกแล้ว มันต้องมีคุณธรรม
ก๋านทำบัญชีมันดีแต๊นา ปี้น้องเอาอาทำบัญชีเต๊อะเจ้า
เราไม่ได้รวยจากท้องพ่อท้องแม่ เงินมันไม่ได้มาเป็นทุนเสมอไป แท้จริงคือปัญญา
ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน นี่แหละคือสารหื้อกำลังใจ๋ตั๋วเก่านะ พูดง่ายเนาะ ว่าต้องมีสักวัน คนตี้บ่ทำงานก็คือคนบ่ฮู้จักความผิดความถูก คนตี้มีอุปสรรคปัญหานั่นแหละ คนคนนั้นแหละสุดยอด
รายได้ผมถ้าดูบัญชีมันจะมีทุกเดือน เดือนนี้มาก เดือนนี้น้อย ถามว่ามันมีอย่างนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าเนี่ย จากการทำข้อมูลแล้วเราถึงได้รู้ว่า เดือนหนึ่งเรามีแต่รายจ่าย แต่รายได้เราไม่มี เดือนไหนที่เราไม่มีรายได้ หนึ่ง เราต้องไปเป็นหนี้แล้ว แผนประกอบอาชีพหนึ่ง มันต้องสร้างรายได้ สอง ต้องให้มีอาชีพต่อเนื่อง มีการทำข้อมูลอยู่ต่อเนื่องเนี่ย ไม่ต้องไปยืมใคร
ก็เราสามารถเอาบัญชีมาประมวลผล มาบูรณาการ มาพัฒนา มาปรับปรุงอะไรมากมาย ให้โอกาส ให้องค์ความรู้โดยรวมมากกว่า
ความดีที่เราทำอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ย บารมีของพระองค์ท่านเนี่ย แผ่มาถึงเราแล้ว